The Pool Villa Pattaya 1หน้าร้อนแบบนี้ชวนเพื่อนมาพักผ่อนแบบส่วนตัวส่วนตัวกันจ้า ปิ้งย่างได้มีสระว่ายน้ำให้เล่นร้องคาราโอเกะแบบเพลินๆกันที่ บ้านพักพูลวิลล่าพัทยา The Pool Villa ตกคนละ 564 บาทเอง ชวนกันมาเยอะยิ่งคุ้ม ห้องพักกว้างมาก นอนได้หลายคน มีให้เลือกหลายห้อง เป็นที่พักที่มากันเยอะยิ่งสนุก เสียงดังได้ feel รีสอร์ทส่วนตัวเลย พื้นที่ใช้สอยเยอะมากทั้งในและนอกบ้าน โซนห้องนั่งเล่นมีทีวีเครื่องใหญ่สุด ดู Netflix ดู YouTube ได้ คาราโอเกะก็มีให้ร้อง ส่วนของห้องครัวก็มีอุปกรณ์ทำครัวให้ครบ เหมือนยกบ้านมาไว้ที่นี่เลย ตกเย็นก็นั่งปิ้งย่างได้ อุปกรณ์ชุดเตาปิ้งมีให้พร้อม ไม่ต้องหาเองให้วุ่นวาย มีลังน้ำแข็งให้ด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีโต๊ะพูลโต๊ะโกลไว้ให้เล่นแก้เบื่ออีก แต่จะบอกบ้านพักหลังใหญ่ ๆ แบบนี้ มากับเพื่อนเยอะๆ ยังไงก็ไม่มีเบื่อแน่นอน ห้องน้ำของบ้านพักสะอาดมาก แยกโซนแห้งเปียกไว้ชัดเจน มีหลายห้องไม่ต้องแย่งกันใช้ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำมากๆ เหมาะสำหรับมาทำกิจกรรม outing ยิ่งใครชอบแบบส่วนตัว ไม่มีคนอื่นให้วุ่นวาย ได้มาครั้งหนึ่งแล้วจะติดใจอยากกลับมาอีกแน่นอนจ้า